มนุษย์ทั้งหลายก็ยังพอใจในกายนี้ เห็นกายนี้เป็นของสวยงาม น่าอภิรมย์ชมชื่น ยื้อแย่ง ฆ่าฟันกัน เพราะเหตุแห่งกายนี้ ต้องร้องไห้คร่ำครวญถึงกายอันเป็นดังหัวฝี เป็นดังแผลใหม่นี้ ต้องติดใจในความสวยงาม เข้าใจว่าจะให้ความสุขแก่ตนได้ อันที่จริง กายนี้มีน้ำเลือด น้ำเหลือง ไหลเยิ้มอยู่ทั่วไป มีกระดูกเป็นโครง มีเส้นเอ็น อันเป็นเครื่องร้อยรัด มีเนื้อเป็นเครื่องพอก และมีหนังบางๆ ปกปิด ห่อหุ้มสิ่งปฏิกูลทั้งหลาย พรางตาเอาไว้ จึงปรากฏแก่คนทั้งหลาย ผู้มองอย่างผิวเผินว่าเป็นของสวยงาม น่าลูบคลำสัมผัส แต่อันที่จริงแล้ว ความสวยงามสิ้นสุดลงแค่ผิวหนังเท่านั้นเอง ถ้าลอกเอาผิวหนังออกแล้ว คนที่รักเราเหมือนจะกลืนกิน คงจะต้องวิ่งหนีเป็นแน่ อนึ่ง ผิวหนังที่ว่าสวยนั่นเอง ก็เปรอะเปื้อนไปด้วยฝุ่นและเหงื่อไคล ต้องมาคอยชำระขัดสีอยู่เป็นเนืองนิตย์ เว้นการชำระล้างและขัดสีแม้เพียงวันเดียว ก็มีกลิ่นสาบเหม็น เป็นที่น่ารังเกียจ แหนงหน่าย แม้แห่งเจ้าของกายนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสสอนให้พวกเราพิจารณาเนืองๆ ซึ่งกายคตาสติภาวนา คือการคำนึงถึงกายนี้ว่าไม่งาม โสโครก เป็นที่ตั้งลงและไหลออกแห่งสิ่งปฏิกูลทั้งหลาย ท่านผู้แสวงหา